อันนี้ก็เป็นผักนะฮะ มีกะหล่ำปีแล้วก็มีถั่วที่มันติดอยู่ในตู้เย็นนิดหน่อยก็เอามาใส่ด้วยครับ ใส่ได้รวมกันไปเลย เติมผักแล้วก็ค่อยๆนะฮะ ตะล่อมนะ ให้เข้ากันก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะเติมน้ำลงไปก่อนแล้วครอบฝา ให้ผักเขาสลบนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาปรุงรสครับ